สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สายทองจะตำส้มตำเลี้ยงช่างนะคะ เป็นอาหารกลางวันเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ ว่าแบบหน้าตามันจะเป็นยังไงนะส้มตำพี่สายทองนะคะ
จ้า เออ อยู่บ้าน
ขั้นตอนต่อไปของส้มตำนะคะ พี่สายทองก็ใส่พริกแห้งลงไปนะ กับกระเทียมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตำไปนะ เพราะพี่สายทองใส่พริกสองอย่างเลยทั้ง พริกแห้ง แล้วก็พริกสดนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่สายทองจะตำนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ ทำไมมืดจังเลยอะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตำพริกนะคะตำพริกกับกระเทียมเนาะ ตำพอแหลกเนาะ <laughs> โอ้ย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  มันกล้องก็มันไปด้วย นะคะ พริกกับกระเทียมนะจ๊ะ ก็ตอนนี้ก็จะใส่พริกแดง นะคะ เอาพริกแดงใส่ลงไปนะ พี่สายทองก็ใช้มือนี้แหละนะคะ บุบบุบบุบนะคะ เพื่อสีสันนะจ๊ะ บุบนิดหน่อยนะ เสร็จแล้วเราก็เอาถั่วลงไปนะคะ ถั่วฝักยาวเนาะ ถั่วฝักยาวจ้า บุบถั่วฝักยาวนิดหน่อยก่อนนะคะ บุบนิดหน่อยก่อนนะ เสร็จแล้วพี่สายทองก็จะใส่ไอ้นี่ด้วยนะ ใส่มะเขือค่ะ อุ้ยไม่ได้เลย มันไม่ถนัดกับการจับ นี่นะคะ ใส่มะเขือนะ มะเขือเปราะหั่นลงไปเลยนะ มะเขือเปราะก็ไม่ค่อยสวยละ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ลูกมะกอกนะคะ ใส่มะกอกเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อุ้ย แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะจ๊ะ มะเขือเทศด้วยนะ มะเขือเทศใส่ลงไปเลยค่ะ เนาะ ตำให้เข้ากันหน่อยนะ ให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ ให้มะเขือเทศนิ่มๆสักหน่อยนะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขั้นตอนต่อไปนะคะ น้ำตาลจ้า ค่ะ แล้วก็ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าของเราเนาะ พี่สายทองไม่ต้องตวงนะคะ พี่สายทองเทไปเลยตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ขยะขยะหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็ตามด้วยมะนาวนะจ๊ะ มะนาวเนาะ มะนาวค่ะ มะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค ทีนี้เราก็ ใส่มะละกอเลยนะ เอามะละกอใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ ตำค่ะ ทีนี้เราก็ตำเนาะ ส้มตำพี่สายทองก็เสร็จแล้วนะคะ
เอาพี่โยอาจจะเข้าวันนี้เหรอ ไอ้อลูมิเนียมมาเข้าป่ะ
นี่ค่ะ
เนี่ยเขามาดีกว่า อลูมิเนียมเข้าเปล่า ตามเนียมเนี่ย
เข้าในส้มตำนะคะ
ไม่มี
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็จะทานกับหมูอันนี้เนาะ น่าทานไหมจ๊ะนี่ค่ะ หมูสไลด์เนาะจิ้มกับน้ำแจ่วนะคะ นี่ค่ะ ส้มตำของพี่สายทองนะจ๊ะ หน้าตาประมาณนี้นะ ตามแบบไทยๆนะคะ ไม่รู้จะทานกันได้หรือเปล่า ตามให้ช่างเนาะ ช่างก็คอยแล้วคอยอีกเนี่ย นั่งกลืนน้ำลายเอื้อกๆแล้ว โอเค แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากจ้า ที่เข้ามาชมที่เข้ามาติดตามนะจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไม่ได้8 นาที